นี่ครับทุกคนผมไปเจอคลิปหนึ่งมา มันขึ้นโฆษณายาสีฟันที่แบบ คือในคลิปเขาอะแปรงแปรงเสร็จบ้วนน้ำทิ้งหูฟันขาวเฟี้ยวเลยอะผมก็เลยทำการลองสั่งมาครับ เท่าที่ดูนะครับก็เป็นยาสีฟันนะ ผลิตที่จีน แล้วก็นำเข้าโดยบริษัทประเทศไทย คือเราไม่อยากให้ข้อมูลผิด ผมไม่รู้ว่าส่วนผสมหรือว่าเลขที่ใบรับแจ้งอะไรต่างๆ พวกนี้มันปลอดภัยกับเราหรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองแปรงเลย ผมให้ดูก่อน ฟันตอนนี้นะ อันนี้คือ before นะทุกคน มาแปรงให้ดูเลยแล้วกันทุกคน สดๆเลยนะ ไม่ใช้น้ำเลยนะ นี่นะ อืม นี่นะทุกคนไม่ล้างด้วยนะ มันขาวขึ้นอีกเหรอ
ไม่พูดแล้วกันก็ดูเอาคนดูก็ดูเอา
อะไร <laughs> ฟันมัน
<laughs>
นี่ครับผลลัพธ์ เฮ้ย มันก็เหมือนเดิมนี่หว่า ทุกคนดูดิ อันนี้คือเปรียบเทียบให้ดูนะ ว่ามันขาวขึ้นไหม นี่นะร้านนี้เดี๋ยวแปะไว้ให้ดูนะครับทุกคน คือที่ผมแปะไว้ให้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะต้องไปซื้อนะ เผื่อใครอยากไปลองไง นี่ในรีวิวก็บอกอยู่นะครับว่าฟันไม่ขาวเหมือนที่โฆษณาได้สองหลอดร้อยห้าสิบเก้านะครับ ก็มีคนรีวิวเยอะนะว่าไม่ได้ขาวเหมือนที่โฆษณา